สวัสดีค่ะน้าเล็กแบ็คฟอกนะคะสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กนำหน้าไม้ท้ายสั้นนะคะ เป็นงานหาปลาหานกนะคะ งานสองระบบมาให้นานาได้ชมนะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เท่านั้น ของแถมที่เล็กจะแถมไปให้นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นท้ายไม้สวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งชุดตัวที่เล็กถือจะเป็นงานไม้ประดู่นะคะ รางจะเป็นรางมะเฟืองนะคะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนยาวรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนเท่านั้นนะคะ ระบบไกเป็นไกกล่องสแตนเลสมีเซฟกันสนิมอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ เล็กประกอบไปให้แล้วในชุด ปีกจะเป็นปีกเหล็ก สี่สิบ เซนนะคะ ตัวนี้รองรับยาง หนึ่งถึงสี่ เส้นนะคะ อุปกรณ์หาปลาที่เล็กแถมไปให้นะ ก็จะมีสาย พี อี ห้าสิบ ปอนด์ ห้าสิบ เมตร พร้อมขาจับท่อนะคะ ให้ไปหนึ่งชุดนะ ยางสำหรับ ยิงปลานะคะ เล็กแถมไปให้หนึ่งชุดแบบนี้นะ เล็กมัดสำเร็จให้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกดอกนะคะ ลูกขนาด สี่ มิลยาว สามสิบห้า เซนแบบนี้นะ เป็นสองเงี่ยงนะคะ เล็กจะให้ไปหนึ่งลูกนะคะ ในชุดนะคะ มา มาถึงงานหานกนะคะ สิ่งที่เล็กแถมไปให้นะคะ ก็จะมียางมัดสำเร็จแล้วก็ตัวเสริมสองระบบตัวนี้นะคะ ให้ไปหนึ่งชุดแบบนี้เลยนะคะ ลูกเหล็กเล็กจะแถมไปให้ สามสิบ ลูกนะคะ ตัวนี้ขนาด ห้า มิลนะคะ ลูกค้าค่ะ ส่วนตัวแม่เหล็กนะคะ เล็กจะจะฝังติดในรางให้ลูกค้าไปเลยนะคะ พี่ค่ะ กันลูกลื่นลูกไหลออกนะคะ จบครบเซตในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าของน้าเล็กนะคะ ที่โทรเข้ามาสั่งซื้อหรือว่าทักแชทเข้ามาสั่งซื้อกับเล็กนะคะ เล็กแถมไปเลย แว่นตาตัดแสงเลนโพลาไรซ์ตัวนี้นะคะ ไปหนึ่งชิ้นทันทีนะคะ นานาท่านไหนที่ต้องการสั่งซื้ออย่าลืมนะคะ โทรหาเล็กได้เลยจ้า